เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์เรียกได้ว่าค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินบ้างเรื่องของการงานการงานของคุณช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแม้ว่าคุณทำตอนนี้อุปสรรคมีบ้างแต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คนรักคนรักยังรักกันดีเอื่อยๆเรื่อยๆค่ะสีสันในชีวิตไปหน่อยสุดท้ายแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนคนโสดมีแนวโน้มจะสละโสดเร็วๆนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ขาขึ้นดวงดีมีเงินมีทองเข้ามามากมายเรื่องของการงานการงานตอนนี้งานของคุณเตรียมตัวเอาไว้เลยมีการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นและมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีจริงจังร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับใครสักคนที่อยู่แดนไกลสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีมีเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปทั้งนั้นเรื่องของการงานปัญหาเรื่องของการงานตอนนี้ไม่หนักเท่าไหร่เรื่องของงานไม่มีอะไรมากแต่จะปวดหัวเรื่องคนมากกว่าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คนและคนรักยังรักกันดีเรียกว่าไม่สามารถอยู่โดยปราศจากความรักได้ส่วนคนโสดเป็นคนที่โสดจริงจังโสดเอาการงองานมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะร่ำรวยเงินทองอู้ฟู่นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องทำงานเยอะขึ้นเหนื่อยขึ้นนั่นเองเรื่องของการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะคนที่ตั้งใจทำงานทุ่มเทแล้วทุกอย่างดีไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีมีอะไรที่ลงตัวมากขึ้นส่วนคนโสดเลิกเหงาได้แล้วเพราะเร็วๆนี้คุณจะได้พบรักแท้ที่คุณตามหามานานสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากพอสมควรแต่อย่าชะล่าใจเด็ดขาดเรื่องของการงานสถานการณ์ตอนนี้รวมๆถือว่าดีมีงานราบรื่นปัญหาถึงแม้จะมีบ้างแต่สุดท้ายก็สามารถผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีและรักกันมากจะรักกันตลอดไปส่วนคนโสดยังคงโสดต่อไปทำงานเก็บเงินไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินช่วงนี้หากปลุกไฟในการทำงานมากเงินก็เข้ามามากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับความรับผิดชอบงานใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆแต่สุดท้ายก็สามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีความรักมั่นคงส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดทำงานเก็บเงินไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะเจอค่าใช้จ่ายจุกจิกมีหลายเรื่องแต่ละเรื่องก็ยังปวดหัว เรื่องของการงานต้องอดทนและต้องสู้ตอนนี้บางอย่างถึงแม้จะปวดหัวบ้างสุดท้ายก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ช่วยกันประคับประคองชีวิตคู่ให้ผ่านไปได้ ส่วนคนโสดโสดไปก่อนดีที่สุด แต่ถ้าทำงานเก็บเงิน มีเงินเยอะแล้วแต่งงานก็จะดี ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ